เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
เขารู้มองบนแล้วนะแม่
ไปด้วยกันไหม ไปข้างบนด้วยกันไหม ไปค่ะ
บ่ต้องตามเลย เนาะเขารู้
ไปข้างบนด้วยกันไหม
ไปดิ
เราเห็นเซ็ตเรา เอาหน้าจากกูนะเอาเท้าหัวล้มนี่
เนี่ย อร่อยนี่บด เอาไปกินอีกเลย
มันพี่ไม่คุยกับหนูอ่ะ หนูจะลงนะไม่มีใครคุยกับหนูอ่ะ หนูถามว่าไปไหมมีคนตอบคนเดียวเอง ไปบนห้องกับหนูไหม
เอาหมอนไปแล้วมันจะแป้ง
มอนนี่เหรอ
เอามาใส่ให้นี่ ตัวเองก็เอาลูก
เอาเครื่องปั๊มนมเขาไปด้วยตัวเอง
เออเออใส่นี่กล้วยเอาอะไรเอาแล้ว
กล้วยเอาแล้วใช่ไหม เบิ่งของที่ปาทะ คิดเบิ่งว่าถ้าสมมุติว่า
อันใส่นี้ก็ได้เพราะว่านะมันมีอะไร
ถ้าสมมุติว่าพาลูกไปเที่ยวอ่ะคิดเบิ่งว่าต้องขนอ
แต่
กันนั่นละ
หย่างแน่
เอากระเป๋ามีครบ แต่เขาให้ใส่นี่นะเลย ห้ามใส่ถุงดู นี่แหละก็เสียบไป
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะเห็นไหมนี่ไปกันหมดแล้วโอเค
เอาคาโล
อันนี้มีไหมอยู่บนห้อง
เอ๋
มีมั้ย
เอ๋
มีดิ
ไปครับขึ้นบ้านครับฮัลโหลครับ
มีไม่ต้องขึ้นไปหรอกเดี๋ยวมันจะเร็วลง
มันหนัก ไม่อยู่
เอาไปด้วย iPad อะ
ตุยตุยตุยฮันน่า
ใส่กระเป๋าอะ
ไปมา
ไม่หนักหรอก
หนักทีดิ
มันรับน้ำหนักได้กระเป๋า
ได้อยู่ บอกลาดู ไป แม่แม่เอาใครจะอุ้มน้อง
ตัวเองอันเนี้ย
แม่แม่เอาอุ้มน้องเลย แม่แม่อุ้มน้องเลยครับขึ้นห้องครับลูก
อันนี้เนี่ย
ขึ้นบ้านครับ
ตัวเองเอาหน้าตัวเองก่อนก็ได้นะไม่ต้องแบบฉันก็ได้เอาไปตั้งไง ไปนอน
ดูหน้าตาเหรอ
ไปนอนแล้วไปนอนไปนอน
ฮัลโหลหลับปุ้ยนุย
น้อยน้อยน้อยอีหยังแบบนี้มาหาเหียกับลูก
ปุ้ยปุ้ย
หอมจะตายแล้วค่ะลูก
ธัญญาได้ใช้แผ่นชับน้ำนมไหมครับ
หอมได้เนาะ
เบิ่งได้หนาได้สิได้หนาอีหยังดอก
ซื้อมาไม่ได้ใช้เลย เขาไม่ใช้เขาได้ไม่ใช้
ไป
ไม่ได้ใช้เลย อันนี้ล่ะเขาจะอุ่นน้ำร้อนอยู่ ขากล้องให้เขา
มา
จับได้บ่
ยังถือได้อยู่
เดินดีๆนะ ตัวเองไหนเดินดีๆ
พี่น้องสีวินเด้อแป๊บหนึ่ง หากินอ้าปากจัง นี่ฮัลโหลนอนแล้ว
ไม่ค่อยนอน หมอนอันนี้เสื่อมบนหนุนแค่ล็อกหัวเฉยมันจะแบบเป็นอันนี้นะ
อืม
มันไม่ใช่หมอนแบบนี้นะ ไม่เป็นหมอนล็อกหัวมันปะ ฮัลโหล เอาขึ้นไปแต่อยากนอนค่ะแต่
<laughs> ขายของซอยแม่จนเมื่อยเห็นว่า
อยากนอนใช่ปะ มาแม่จะปิดผ้าให้น้องแล้วนะ
นอนเล่นนานอยู่นะตะกี้ <laughs> กอกตาไป
ทุกคนหนูจะไปอาบน้ำแต่ว่ามันจะ4 ทุ่มไงตอนนี้กี่โมงแล้ว
40แล้ว
โอ้ยอีก20 นาทีหนูนั่งพูดแป๊บเดียว ก็4 ทุ่มแหละ4 ทุ่มปุ๊บเราได้คูปองปุ๊บเราลงเลยนะ นี่
เดี๋ยวมันสิตก
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ทานอีซุปกู
อ่านให้ลูกฟังเลย <laughs> อ่านนิทานเร็ว
บอก
<laughs> อย่ามันขืน
เป็นเหมือนคาโล
อย่า เอา ช่วยจังสั้น แม่ห้อนด้วยนี่
เดี๋ยวจะให้นอนตะแคง เดี๋ยวพี่แค่นอนตะแคง
ห้อนได้นี่กูอ่ะ
ใช่กูก็ยังร้อนเลย ไปเอาแอร์ลงจาก26จ้ะ27หายใจบ่ออก มันร้อนนะลุงเนาะ แม่ยังร้อนเลย หายใจไม่ออกเลยนะลุงเนาะ หายใจไม่ออกเลยครับ กลางคืนร้องไหมคะ ไม่ค่ะ พ่อกับแม่เริ่มเป็นหมีแพนด้าแล้วใช่ ถูกต้อง เริ่มจะเป็น
คุณแม่
หมีแพนด้า เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็จะมาปั๊มนม อาบน้ำเสร็จก็จะปั๊มนมครับ
ไล่ ยาวแค่เซตที่เดียวเลยสิได้ ค่ะนะก็สิว่า 4 ทุ่ม
ใช่
นะฮัลโหล
เดี๋ยวเติมสต็อกไว้ก่อน 4 ทุ่มมาโปร1แถม1เนาะ ถ้ามีคูปอง 4 ทุ่มถ้ามีคูปองเอาโปร1แถม1คุ้มนะ คุ้มมากๆ จาก780อ่ะ ปกติขาย390 1แถม1ใช่ป่ะ มันจะเหลือประมาณ200กว่าบาท มันจะเหลือประมาณ200กว่าบาท ได้2ห่อ คุ้มแบบคุ้มไม่ไหว คุ้มมาก เอ้า
ฮัลโหลเฮ็ดแต่อยู่ของ
ใส่ไฟเบอร์อะเราคือว่ามีป่ะ
เอาเมื่อคืนล่ะนี่ไง